ยาว
ได้เห็นด้วยตาเนื้อ
ฮะ
จ้ะ
อะไรนะ
จ้ะ
อ๋อ
นั่นแหละครับ
จ้า ครับผมคนอื่น
เอาจริงก็ ใจหายค่ะที่แบบว่าโอเคมันจะจบแล้วแล้วก็อาทิตย์ถัดๆไปมันก็จะไม่มี ซีรีส์อสงไขยแล้วแต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ ดำเนินมาถึง EP สุดท้ายแต่ก็ใจหายผสมผสมกันประมาณนั้นค่ะ
พี่เฮง
เป็นไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับภูมิใจทุกครั้งที่แบบว่าเราเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าฟันเฟืองทำให้ซีรีส์เรื่องนี้สมบูรณ์แล้วก็ดีใจที่แฟนๆให้การตอบรับแล้วก็ชื่นชอบครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้สองคนนี้เข้มข้นมากขึ้น
อืม
ก็ ใจหายค่ะ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบท้าทายมากสำหรับพวกเราใช่ค่ะ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ ก็ ดีใจครับดีใจ
อืม นี่แหละตัวเราก็เล่นไว้หนักเหมือนกันนะ เอ
EP 11
อ ตอนจบ EP 11เราก็เล่นไว้แรงเหมือนกันนะไอ้กี้
ตัวเปลี่ยนเกม ตัวเปลี่ยนเกมเลย
ตัวพลิกเกมครับ
อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้น
เออ
ไม่เลยนะเรา
แน่เลยอะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราทีมเดียวกัน
อ้าว
แกพูดได้
พูดได้
แก้ตัว
ใช่ครับทำไปเพราะเขาแบบเขาไม่สนใจเราก็ไม่รู้ทำไงไปฟ้องเลย
แล้วฟ้องถูกคนมาก
เออ
เราหลักแหลม
ฟ้องใครไม่ฟ้องฟ้องเยนี่
จริงคือคนที่เล่นเกมที่สุด
นี่ค่ะ
ที่เล่นเกมเก่งที่สุด
ใช่ฮะ
ก็คือพี่เหรอ
ฉันคือเจ้าของบริษัท
อ้าวเห็นไหมล่ะเออของบริษัทละ
แต่11ก็มีอีกฉากหนึ่งที่สำคัญมีซีนหวาน
อุ้ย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 
ซีอะไรเหรอครับ
หิ่งห้อยสวยไหมหิ่ง
หิ่งห้อย
ห้อยหิ่งห้อยกันอ่ะ
บนเรือมันเป็นยังไง
มันน่าตีมากนะ เออ
น่ากลัวปะ
ทำไมถึงต้องหน้าทำไมหน้าตี
ตอนถ่าย
มันอันนั้นก็น่ากลัวอยู่ มันมีความโครงเคลง เออ
เจ็บครับซีนนั้นเจ็บ
เดี๋ยวอะไรเจ็บ
ยุงเยอะมาก
อ๋อ
กัดไม่หยุดเลย
แต่ว่า
คุณอย่าเว้นวรรคนานสิเมื่อกี้
อ๋อ
กัด
ยุงกัดยุงกัดเจ็บ
ไม่แต่ว่าแก้วตาไปเพราะว่าเป็นห่วงไง เป็นห่วงว่าเฮ้ยคุณใหญ่จะเดือดเนื้อร้อนใจถึงขั้นจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเชียวหรือ ฉันก็เป็นห่วงร้อนใจ
ลุ้นคิดว่าจะกระโดดจริงๆ
เออ
แล้วแบบรีบไปอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเอ้าสุดท้ายยืนเฉย
ยืนเฉย
เป็นแผนเราเป็นแผนเรา
เมื่อกี้เจ๊บอกว่าอะไรนะบอกว่าเขาไม่น่าทำ
เขาไม่น่าทำงั้นหรอกเพราะเขาไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้ว
ไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้ว
ผมว่าแสบ
ซึ่งก็จริง
เขาบอกแค่ว่าไปทำยังไงก็ได้ให้แก้วตามหาเขาไง
เออเขารอผลลัพธ์อย่างเดียว
เราก็เอ๊ะต้องวิธีนี้แหละ ก็เลยไปโกหกเขามา
ด้วยความคับแค้นใจแก้วตาก็ ไม่อยากมาเจอ เพราะว่ามันเป็นข่าวลืออะไรอย่างงี้แก
โกคุณอย่าเสียใจ
ใช่ก็แบบเออหน้าที่การงานเขามันก็ชนชั้นวรรณะเราก็ต่างกันอะไรอย่างงี้ เรามันก็แค่นางรำต่ำต้อยอ่ะดูดี
ไม่เราไม่ต่ำต้อยเราสวย
อ๋อโอเค เออก็ได้
นั่นแหละครับจุดขายผมชอบ แต่คุณใหญ่ก็คือเขาก็ไม่สนอะข่าวลือจะไล่ออกจากบ้านอะไรเขาไม่สนเขารักแก้วตาของเขา
สนหน่อย
เขา no care เลย
เชื่ออยู่ว่าไม่สนพ่อเพื่อนก็ไม่สน
เออไม่สนหมดอะ
เรียกได้ว่า EP 11 นี่ก็คือลุ้นกันสุดๆ ก็ต้องมารอวันนี้เป็นแบบตอนจบ
ก็อยากดูเหมือนกัน
ครับอยากดูเหมือนกัน
ถามถึงงานวันนี้ วันนี้มีเตรียมโชว์อะไรบ้างคะ
เอ้ย โชว์หรอวันนี้ก็มีโชว์น่ารักน่ารักนะครับของพวกเราให้ได้ดูกัน
กรุบกริบ
ผมเรามัน spoil มาเยอะแล้วนะ
เอ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อันนี้ซื้อที่ไหนนะซื้อที่ไหนไอเนี่ยซื้อที่ไหน
หนูสั่งมา
สั่งมาเหรอ
เอออยากได้ไหม
เดี๋ยวส่งต่อ
มีแบบยาวกว่านี้
มี
เหรอ เอออยากลอง
อาจจะได้เห็นหรือเปล่าวันนี้
เอ้ยก็แน่นอนว่าก็มีเพลงเพราะๆมาให้ทุกคนนั่นแหละครับก็
ใช่ ทุกคน
เป็นเพลงที่ตั้งใจเลือกกันมา แล้วก็คิดว่าเป็นเพลงที่มันสื่อสารความรู้สึกของตัวละครของพวกเราได้ดีครับผมสำหรับวันนี้ครับ
รอชม
แต่ละคนมี part ของตัวเองแยกไหมหรือว่าเป็นการแสดงรวมอะไร
นี่ครับนี่เลย
เอาวันนี้เราก็มีเพลงด้วยกัน
พี่เฮงพี่นาว
เป็นเพลงคู่มาด้วยกันก็เป็นเพลงอย่างที่
เฮ้ย
เป็นเพลงอย่างที่เบบบอกมันจะสื่อถึงแบบอ่ะคู่เรา
ใช่
อะไรอย่างนั้น
แล้วก็เป็นเพลงที่เข้าธีมกับ
เรื่องนี้
ละครด้วย
ใช่ค่ะ shipper
แล้วฝั่งสองคนเจ้าแผนการมีไหม
ไม่มีค่ะก็ให้สองคู่นี้ดีกว่า
เขากลัวทุเปลือกทุเรียน ระหว่างร้องกันอยู่
นั่นเป็นเรื่องดีนะ
เตรียมทำขนม
ใช่ค่ะ
เตรียมจ้อง
แต่ว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ามันหมายความว่าโสพีกับเยก้านเนี่ยมันเข้าเส้นนะมันทำถึงอะ
ได้ข่าวพี่แพรบอกพี่แพรเอาขนมต้มมาฝากพี่ๆด้วยปะ
เออ ลองทานไหม
มันจะมีเรื่องหรือเปล่าถ้าสมมติ
ไม่มีมันมีอยู่สองอย่างค่ะ ไม่แก้วก็
ก็สลบ
หลับ
มีสองอย่าง
อ๋อเห็นว่าเปิดปีใหม่มายังไม่ค่อยได้พักกันใช่ไหมฮะ ลองขอขนมต้มดู
ส่งนาคุณมาให้
ขอสักหนึ่ง
แจกเลย
หลับฝันดีหลับปุ๋ยเลยล่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้แบบเตรียมตัวกันยังไงสำหรับงานวันนี้ค่ะ
โอ้ก็เอาจริงๆตั้งแต่เปิดโปรเจกต์มานะครับ ก็มันก็มีกระบวนการการเตรียมการเยอะมากๆ ในการเตรียมตัวละครของแต่ละคน ทุกคนได้ทำกันบ้านอย่างหนักมากๆ รวมถึง skill เสริมต่างๆ ที่นักแสดงแต่ละคนต้องไปแยกกันฝึกฝนน่ะ
ใช่
มันก็ใช้เวลามาร่วมปีเลยแหละ แล้วมาถึงวันนี้มันได้เห็นผลงานออกมาอย่างเงี้ยมันก็ดีใจแล้วก็ happy แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าอยากให้มันดูไปด้วยกัน
อืม
อยากให้ EP 12เนี่ยดูไปด้วยกันกับทุกๆคนครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาด้วยวันนี้ ก็อยากให้รอติดตาม
เร็วมาก
แค่ 12 EP เอง
อุ้ยมันก็แอบสั้นแหละ
ใช่แอบสั้นแอบสั้น
จริงๆอยากให้มีกี่ตอน
ถ้าจะเล่าให้ครบเหรอครับ
26
40ไหม
40 40
ละคร
จริงๆขยายได้เยอะครับ
ละคร
ขยายได้
มันมีหลายปมที่เล่นได้ครับ แล้วก็ขยายได้อีกแล้วเชื่อว่าจะเข้มข้นกว่านี้
ใช่
แต่ด้วย part ที่มันถูก fix มาเท่านี้ก็เลยแบบพยายามจะเล่าเรื่องให้ครบที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีใครได้ดู
ยังไม่ได้ดูเลย
ตอนอัด react เขาเปิดจอดำให้พวกผมครับ
เฮ้ย
กลัวกลัว spoil
แม้แต่อันที่เป็นแบบว่าตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะ
ใช่
ก็เป็นจอดำ
จอดำเลย
เนี่ยข้างในกรีดกันแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ากรีดอะไร
มากกินอะไรกัน
อันนี้คือเขาดูแล้วหรือว่า
ดูแล้วดูแล้วพ่อ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ดูแล้ว ข้างในเปิดแล้ว
เขารออวตาร
เปิดอยู่เปิดอยู่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อนี่ของเราใช่ไหม
เออ
ซีนอะไร
อุ้ยเฮ้ยกินอะไรกันอ่ะ
คุณได้ยินเสียงกรี๊ดเปล่า
เออ
นี่แอบตื่นเต้นนะว่าแบบเอ๊ะ
อาจจะเป็นอวตารก็ได้
อวตาร
ยังนี่น่าจะเขียวละ
เขากรี๊ดใครเขากรี๊ด
เขียวยัง
เขียวแล้ว
หลายวันแล้วนะ
หลายวันแล้ว
แล้วสำหรับเราทั้ง6คนเนอะเหมือนที่บอกว่าโปรเจกต์นี้มันใช้เวลามาเป็นปี วันนี้มันถึง EP สุดท้ายแล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็อย่างของแพรอะอย่างเล่นเรื่องเนี้ยคือหนูทุ่มเทมากค่ะ แล้วก็บทโสภีสำหรับหนูยาก ยากจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าแอบใจหายว่าเออตัวละครเนี้ยจะต้องลาจอแล้ว ก็รู้สึกขอบคุณโสภีละกันค่ะ ที่ทำให้แพรแบบโตขึ้น ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับเป็นโสภี
เก่งมาก
แต่ยากจริงยากยาก
ของผมก็โหนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ได้เล่นบทเยอะขนาดนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ แบบหลายความรู้สึกมากครับ แต่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ แล้วก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้ผมแบบเติบโตขึ้นในอนาคตครับ ก็จะเป็นบทเรียนครับที่จะโตขึ้นครับครับ
อืม
ของหนูเป็นความรู้สึกเสียดาย เพราะว่า <laughs> หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้หนูสวยมาก
กว่าทุกเรื่องถูกป่ะ
ไม่
เอ้ยจริงจริงจริง
รู้สึกว่าเรื่องเนี้ย
จริงจริง
หนูคือปกติทุกคนก็รู้เนาะว่าหนูก็เล่น comedy มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนเรามาเล่นเรื่องเนี้ยเราหลายคนชมว่าเฮ้ยเอาจริงเล่นเรียบร้อยก็เข้านะ ก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเสียดายที่แบบตัวละครฤดีมันจะลาจอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ สวยจริงๆ <laughs> สวยมากคือหนูชอบตัวเองเรื่องนี้มากหนูดูแล้วหนูแบบ ดูดิ
พอเรื่องก่อนๆก็จะแบบ feel comedy อะนะ feel แบบว่าตลก
comedy มัน
อะไรใหม่ๆเนาะ
เราเล่นสถุนมาตลอด
โอ๊ย
แล้วเรื่องเนี้ยเราเรื่องเนี้ย
เราก็เราขาย
ใช่เราขายขำเราเรื่องเนี้ยเราเล่นเป็นผู้ดีเป็นแบบเรียบร้อยอย่างผ้าพับไว้ innocent ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ปล่อยสมองโล่งๆอะไรเงี้ยมันดีมากมัน fulfill หนูมากพอเราได้เปลี่ยน character บ้างอะไรเงี้ยคือถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากจะลองอ๋อรอบนี้อยากเป็นนางเอกเลยดีกว่า
ว้าว
ถูกต้องถูกต้อง
ฉันว่าไม่ยากเพราะว่าแกสวย
ถูก
เพราะแกพูดของแกเอง
เอาไปถึงคนพระเอกผมยาวคนนี้เหรอคะ
อะไรนะครับ
พระเอกพระเอก
ไม่ได้ เพราะว่าจะจิ้นยังไงมันก็ต้องเป็น น้ำเบฟ
น้ำเบฟ
น้ำอยู่ข้างหน้าตลอด
น้ำอยู่ข้างหน้าตลอด
ไปนั่นแหละนั่นแหละก็เสียดายค่ะความรู้สึก
เอออุตส่าห์จะมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันแล้ว ก็ยังเป็นน้ำเบฟ
น้ำเบฟอยู่ดี
ไม่เป็นเบฟน้ำด้วย
น้ำ
น้ำเลย
เป็น
น้ำเฮงอยู่เป็นน้ำเฮงอยู่
ก็ยังเป็นน้ำเอง
ทำไมวะ
เขาขอเป็นนางเอกไง
ทำไมวะ
อยากให้ได้ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
จริงอยากเล่นบทเรียบร้อยอีกสนุกค่ะ
เฮงเฮง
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 คือเมื่อวานนั่งดู EP 11 แล้วเห็น end credit ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ภูมิใจทุกครั้งอะครับที่เราเห็นเราเป็นหนึ่งในตัวละคร แล้วก็เป็นอย่างที่บอกอะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบที่ทำให้เรื่องมันสมบูรณ์อะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสก็อยากเห็นตัวเองอยู่บนจออยู่บนอะไรแบบนี้ตลอดก็สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆแล้วก็กับเพื่อนที่ดีพี่น้องที่ดีแบบนี้ครับ
ครับ สำหรับเบบเบบอยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนทั้งแฟนคลับนิยาย แล้วก็แฟนคลับบิลลี่-เบ้บที่เอ็นดูพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็คอยติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย ร่วมเดินทางกับอสงไขยมา วันนี้เราได้ดู EP 12 กัน มันเป็นผลงานที่ครั้งหนึ่งเบบรู้สึกว่าเบบได้ทุ่มเทกับการเป็นนักแสดงได้มากขนาดนี้คือเราไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะอายุเรามากขึ้นหรือว่าอะไรปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ได้อยู่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วมันภูมิใจแล้วมันก็รู้สึกไม่เสียดายเลยที่เราได้เต็มที่ไปกับช่วงเวลาที่ผ่านมา1ปีกับบทแก้วตาครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับแฟนคลับทุกคนครับ
ผมก็รู้สึกสนุกมากกว่าถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่แบบสั้นนิดเดียว แต่รู้สึกว่าเราก็ยังอยากเล่นเป็นตัวละครทั้งคุณใหญ่และยังอยากเจอแก้วตาอยากเจอแสนอยากเจอฤดีอยากเจอตัวละครอีกหลายๆตัวที่ ถ้ามีโอกาสได้ขยายมากกว่านี้เป็นแบบว่า20 ตอน 20 กว่าตอนเนี้ยผมว่า ยังอยากจะเล่นอยู่กับบทนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์อสงไขยมาตั้งแต่ EP แรกๆเลยจนถึงตอนนี้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว วันนี้ก็มาร่วมเชียร์อสงไขย EP Final แล้วก็มาส่งตัวละครกลับสู่นิยายกันครับ
เฮ้ย
หลายคนก็สงสัยว่าหลังจบซีรีส์แฟนๆต่างประเทศที่เขาคอยเชียร์อสงไขยจะมีโอกาส
อ๋อ นี่ไง
อ๋อครับผมก็แน่นอนว่าพอจบอสงไขยแบบหมาดๆเราไปกันเลยครับที่สเปนครับ นะครับ บิลลี่-เบ้บก็จะไปหาแฟนคลับทางฝั่งละตินฝั่งยุโรปครับผมแล้วก็แน่นอนว่าในอีกอนาคตมันก็น่าจะมีครับผมใน fan meet ในโซนเอเชียหรือในแถบอื่นๆนะครับ ก็อยากให้รอติดตามครับผม
มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
ขออุบไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆช่วยลุ้นตอนจบกับพวกเรา
ได้ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์อสงไขยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง Final EP แล้วนะครับ วันนี้ใครที่ไม่ได้มาชมพร้อมกันไม่เป็นไรนะครับ ยังสามารถรับชมได้ทาง iQIYI เหมือนเดิมนะครับผมทุกวันศุกร์นะครับ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับ มาร่วม ดูกันว่าจุดจบของอสงไขยในแต่ละตัวละครเนี่ย คำว่าอสงไขยของแต่ละคนเนี่ยมันจะหมายความว่ายังไง แล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ได้ครับ สงขายด้วยครับ
ฝากด้วยครับ ฝากได้อีกนะ
ไม่เป็นไรจบแกขโมยจบ
สวย
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ